สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังถึงว่าทำไมถึงเราถึงจะคิดว่าเราจะไปขายของที่ตลาดนัดดีกว่า เอาเริ่มต้นก่อนละกันว่าเราทำที่ร้านนะคะ เราก็เปิดร้านมานานแล้ว อย่างที่บอกก็คือเราทำได้ทั้งอาหารทำขนม อาหารคาวขนมอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ทำจัดเลี้ยงจัดเบรกมาตลอด คือเราก็ ตอนหลังๆเนี่ยก็คือ เราเริ่มแบบลดเมนูลง ก็ดูว่าเมนูไหนที่มันใช่เป็นตัวเราว่าแบบเฮ้ยทำแบบไหนนะ โอเค อร่อย แล้วก็แบบ ลูกค้าสั่งกันเยอะอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็จะลดเมนูก็เหลือจะอาหารไม่กี่แบบที่เราคิดว่าเราถนัด คือลูกค้าเป็นคนที่บอกเราว่าเราควรจะทำอะไรดี ก็มีอาหารคาวได้แล้ว แล้วก็มีอาหารขนม เป็นขนมเราก็จะเหลือไม่กี่อย่างนะพวกเบเกอรี่ พวกขนมปัง หรือไม่ก็ แกงกะทินี่ไม่ขนมกะทินี่ไม่เอาช่วงนี้คือแบบนานๆทีทำที เพราะว่ากะทิขึ้นราคา ก็จะแบบเราก็คิดกันแล้วว่าเอ้ยเดี๋ยวเราอยากจะลองออกไปขายที่ตลาดนัดนานแล้วแต่ยังไม่ค่อยมีเวลาที่จะออกไปเท่าไหร่เพราะว่าปกติเนี่ยเราจะหาเวลาว่างไม่ได้ร้านเราจะเปิดช่วงตั้งแต่เราจะว่างแค่ช่วงแบบวันเสาร์ช่วงบ่าย ซึ่งเราจะปิดร้านแล้วก็ครึ่งวันแล้วจะพาลูกออกไปข้างนอกไปคุยกันไปนั่งกินข้าวด้วยกันอะไรเงี้ยค่ะก็คือจะให้เวลากับลูกๆแค่ช่วงนั้นเพราะว่าวันอาทิตย์เนี่ยเราก็เปิดร้านตามปกติเพราะฉะนั้นร้านเราเนี่ยก็จะแทบจะไม่ค่อยมีวันหยุดก็คือจะหยุดแค่วันเสาร์ครึ่งวันแค่นั้นเองวันอาทิตย์เนี่ย คือมันก็ติดตรงที่ว่าเราต้องแบบ มีคนมาช่วยน้องเรามาช่วยดูแม่แล้วก็คือ แล้วเราก็เริ่มคิดได้แล้วเฮ้ยถ้าเกิดแบบตอนช่วงเย็นน่ะก็คือข้างในหมู่บ้านก็คือลูกสาวคนโตเราเนี่ยเขาก็จะทำทุกอย่างได้เหมือนเราหมดก็คือเขาสามารถรับมือกับลูกค้าในหมู่บ้านได้ลูกค้าออนไลน์ได้ลูกสาวคนเล็กก็สามารถที่จะเอาของออกไปขายข้างหน้าปากซอยซึ่งเราจะอาจจะทำเค้กทำขนมอะไรไว้ค่ะเขาก็จะเป็นคนเอาออกไปขายทีนี้เราก็แบบเราสองคนพ่อแม่เนี่ยเราก็เริ่มจะแบบมีเวลาเฮ้ยเราลองไปขายที่ตลาดนัดกันไหมเราอยากรู้ว่าตลาดนัดเนี่ยเป็นยังไงก็คือเป็นตลาดนัดประจำที่เราเดินกันอยู่แล้วเดินมาหลายปีมากแล้วค่ะแต่คือแบบเราไม่ได้สังเกตไงว่าแบบ เขาขายอะไรรู้แต่ว่าเราซื้อของซื้อขนมซื้ออาหารกินแล้วก็ไปเดินดูละหนึ่งรอบก่อนว่าเฮ้ยเขามีอาหารอะไรบ้างก็จะมีส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบพวกซื้อกลับบ้านตอนเย็นก็จะเป็นแบบว่าพวก ค่าอาหารกับข้าวสำเร็จอาหารทอด ขนมไทยพวก น้ำต่างๆแล้วก็แบบโอเคงั้นเดี๋ยวเราลองมาขายตอนแรกวาดฝันไว้สวยงามมากแบบว่าเฮ้ยฉันต้องทำเค้กไปขายแน่เลยแต่ว่าเค้กที่จะขายเนี่ยก็คือต้องราคาที่มันจับต้องได้คือจะต้องเป็นชิ้นเล็กหน่อยเพราะว่าในนั้นไม่มีใครขายเค้กเลยเราก็แบบเดี๋ยวลองทำดู ทีนี้มาถึงครั้งแรกที่เราจะไปเราคิดว่าเราจะขายเค้กเราก็วางแผนกันกับป๊าก่อนว่าเราเนี่ยคือเขาจะให้มีพื้นที่ใช่ไหมคะเราก็ต้องคิดว่าเราต้องมีของไปมีโต๊ะไปวางมีเค้กไปวางตอนแรกคิดไม่คิดไม่เป็นว่าแบบว่าฉันจะต้องวางอะไรยังไงก็กะเฮ้ยเดี๋ยวไปถึงนะเค้กเราวางนะคนจะต้องมาซื้อเยอะมากอะไรประมาณนี้ค่ะเราก็ทำกะว่าทำเยอะแล้วก็ทำเค้กที่เราขายได้ราคาในราคาที่ประมาณแบบจับต้องได้ชิ้นละ20 บาท20ไม่20ถึง25ไม่เกิน30 บาทเพราะว่ามันเป็นตลาดนัดเนาะ แล้วก็ เราก็ ตัดสินใจว่าเราจะทำเค้กโรลอะเค้กโรลมันแบบ มันดูแบบมันดูดีเราคิดว่ามันโอเคไม่ทำเค้กอะเค้กโรลเค้กชิ้นเค้กต่างๆอะไรก็ได้ที่มันราคาที่มันสามารถลูกค้าจับต้องได้พอเราไปถึงวันแรกเราก็กางโต๊ะก่อน ตั้งโต๊ะเอาเค้กวางใส่กล่องเค้กไปเลยนะแล้วเอาเค้กวาง แล้วก็ ไม่ได้คิดอะไรมีไฟ1ดวงแล้วก็มีของวางแล้วก็มีเค้กเราคิดว่าเราทำไปเยอะมากแต่ความจริงแล้วอะคือ พอไปวางปุ๊บพื้นที่มันกระจึ๋งหนึ่งอยู่ข้างหน้าอย่างเงี้ยค่ะนิดเดียวเองเราก็แบบเฮ้ยมันโล่ง แต่ไปแล้วไงเสียค่าที่แล้วไงก็โอเคฉันต้องขายแล้วมีป้ายนิดนึงที่เขียนกันเองเพราะว่าปกติอะหน้าหมู่บ้านไอ้ตรงปากซอยหน้าหมู่บ้านคือมันไม่มีอะไรเลยมันมีแค่แบบของวางมีน้ำมีน้ำชาหน่อยนึงซึ่งเราทำมานานแล้วไอ้ชาเป็นขวดๆเนี่ยเราขายคู่กันกับของในร้านกันมานานแล้วเรา test สูตรเราชิมมาจนแบบมันขายดีเราก็ test เป็นขวดๆคือลูกค้าก็สั่งกันเยอะเราก็ทำตลอดอยู่แล้วก็เอาไปขายหน้าปากซอยมันจะมีแค่แบบโต๊ะตั้งตัวนึงแล้วก็มีน้ำมีขนมซึ่งลูกค้าในหมู่บ้านเนี่ยเขาขับรถผ่านไปผ่านมามันซื้ออยู่แล้วแล้วก็มีราคาแปะไว้คือแค่นั้นเองเขาซื้อเราก็เข้าใจว่าตลาดนั้นมันต้องเป็นแบบนั้นแน่ๆเราก็เลยมีแค่ป้ายเขียนมือพิมพ์ไปนิดเดียวเองสรุปว่ามันดูไม่อลังการงานสร้างมันแบบมันอยู่มุมกระจึ้งนึงแล้วก็แบบโอเคงั้นก็ เราก็ลองขายดูเราไปนั่งตั้งแต่ บ่าย 3เนาะ <chuckles> แล้วก็ตะโกนเรียกลูกค้าอยู่ตลอดเวลาเขาก็แบบกดจะกล้าๆกลัวๆแล้วก็ไป test ดูหน้าร้านเรามันดูแบบ เราเอาวางเป็นกล่องอะเราก็ไม่มีประสบการณ์ไม่ได้ศึกษาข้อมูลอะไรใดๆเลยก็แบบไปวางแล้วก็คิดว่ามันจะขายได้ด้วยราคาที่แบบ25บาทมันน่าจะขายได้อยู่แล้วเพราะว่าปกติเค้กเราอะมันก็ต้องราคาแพงกว่านั้นแต่เราคือไปทำตลาดนัดแล้วก็ทำชิ้นเล็กมีบานอฟฟี่มีเค้กโรลมีอะไรต่างๆนานาซึ่งเรามั่นใจอยู่แล้วมันน่าจะโอเคระดับนึงมันอร่อยเพราะว่า ในขณะที่เราขายในตลาดนัดในหมู่บ้านก็คือขายเหมือนกันซึ่งมันขายได้เรื่อยๆมากกว่าที่ตลาดนัดมันนิ่งมากคนเดินผ่านไปผ่านมานะเยอะแต่ทุกคนซื้อแบบ ซื้อขนมนิดหน่อย ซื้อขนมนิดเดียวแบบคือแบบว่าซื้ออะสมมุติเป็นโดนัททอดอะไรเงี้ยหรือไม่ก็ ขนมนี่แทบจะไม่แตะเลยมันเป็นตลาดนัดที่เขาเดินเสื้อซื้ออาหารเย็นเพื่อที่ไปกินกันที่บ้านซื้อมีของกินมีผลไม้มีอะไรเงี้ยเขาเดินผ่านไปผ่านมา ก็ไม่เห็นมีใครสนใจขนมเราเลยเราก็เลยโอ้โฮแสดงว่ากลุ่มเป้าหมายมันไม่ใช่แต่เผอิญว่าเราแบบเรามันไม่มีตลาดที่เราจะลงแล้วเราก็เลยแบบ ต้องกลับมาคิดวันนั้นที่นั่งอยู่อะนั่งตั้งแต่กี่โมงอะนั่งตั้งแต่บ่าย บ่าย 2บ่าย 3 ครึ่งจนถึง 2 ทุ่มเลยตลาดปิดเราขายของได้ ไม่เยอะเลยคือข้างในหมู่บ้านขายดีกว่า ก็คิดว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็เค้กที่เหลือมันก็คือกลับมาขายได้เพราะว่าเราเพิ่งทำไปใช่เปล่าเราก็เอาเก็บกลับมาขายในหมู่บ้านได้ไม่ขายเราก็แบบแถมให้ลูกค้าเวลาเขาซื้ออาหารอะไรเงี้ยเราแจกบ่อยแถมบ่อยไปให้ test แล้วเดี๋ยวสักพักนึงลูกค้าก็ feedback กลับมามันก็คือเหมือนกับเป็นประสบการณ์ให้เราด้วยว่าอันนี้โอเคไหมอันนี้ไม่โอเคไหมถ้าเกิดว่าเขา feedback กลับมาคือเขาสั่งก็แสดงว่าอันนั้นโอเคเรา test product เรื่อยๆ เราจะได้รู้ว่าเราควรที่จะทำอะไรดี นั่นแหละ หลังจากที่เราแบบเจ็บตัว เราก็จะแบบกลับมาแล้วเราก็กล้าๆกลัวๆนะว่าแบบเฮ้ยเราจะไปอีกดีไหมอะ <laughs> เค้กเราแบบว่าเราทำราคามันต่ำกว่านี้ไม่ได้แล้วอะหรือไม่มันเป็นยังไงเป็นที่การวางไหมเราถ่ายรูปเราถ่ายคลิปวิดีโอเราทำทุกอย่างเลยเก็บไว้แล้วเราก็มาคุยกันอีกทีนึงว่าเราควรจะทำอะไรกันดี ทีนี้เราพูดถึงเราก็ตัดสินใจ วางแผนกันใหม่ ไปเดินที่ตลาดเดิมกันอีกรอบนึงพาลูกไปเดินด้วยลูกพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่ามันคือตลาดที่เขาซื้อของกินเพื่อที่จะกลับบ้าน เค้กน่ะมันอาจจะเป็นแค่ส่วนประกอบนึงคือของถูกอะมันก็โอเคเนาะแต่ของถูกที่ทำให้มันอลังการและทำให้มันราคาถูกกว่านั้นอะมันอาจจะ มันไม่ใช่ตัวเราอะมันไม่ใช่คุณภาพที่เราทำอะก็คือเราก็ต้องกลับมายอมรับตัวเราเองว่าแบบเฮ้ยเค้กอาจจะแบบแค่แจมๆแล้วก็เราก็ลองคิดใหม่ว่าเอ้ยเรามี product อยู่ในมือนะก็คือแบบเรามีชาไทยซึ่งเราแบบเราขายดีมากแล้วเราทำตัวนี้มาประมาณสักเกือบ น่าจะเกือบ2ปีละแล้วทีนี้แบบเราเห็นเขาขายน้ำกันขายพวก มีอะไรบ้างอะมีพวกโค้กพวกน้ำปั่นพวกอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้คิดจะทำแบบนั้นอยู่แล้วเราคือแบบว่าหนึ่งไปขายตลาดนัดต้องเร็วแล้วก็ต้องง่ายแล้วเราก็คือแบบเราไปคนเดียวเราไปเนี่ยเราสามารถรับมือกับลูกค้าคนเดียวได้ก็คือแบบจัดการไม่เยอะแล้วก็ เริ่มกันใหม่เอาใหม่เราไม่เข็ดเราก็เริ่มกันใหม่ว่าฉันจะลองไปคราวนี้เอาขนมไปแจมเพราะว่าตอนนี้กระแสชีสเค้กกำลังบูมแล้วก็อบชีสเค้กอยู่แล้วแล้วมันก็ขายได้ดีเราก็แบบเราจะไม่ลดราคาเค้กเราจะไม่ทำเค้กราคาแบบ25 บาทแผงเล็กๆไปขายนะแต่เราจะเน้นหลักๆก็คือเน้นเป็นที่แบบเป็นที่ชาที่เรามี product อยู่แล้วที่เราแบบว่ามั่นใจว่ามันโอเค ทีนี้เราก็ต้มชากันทำชากันไปถึงตลาดปุ๊บเราวางแผนใหม่ว่าครั้งแรกอะมันอาจจะแบบไม่ได้ดูโดดเด่นแล้วก็เอาโต๊ะบายไม้กะว่าเดี๋ยวเราจะปูผ้านะเราจะทำป้ายให้มันแบบโอเคนะแล้วก็แบบ จะเอาชาใส่ขวดต้มไปแล้วก็เทใส่น้ำแข็งเทให้ลูกค้าแล้วก็เพิ่ม option นิดนึงตรงที่แบบใช้ชาชีสแล้วก็หัดตีชีสชิมแบบโอเคมากโอเคฉันจะแบบไปทำชาชีส แล้วก็มีวิปปิ้งครีมด้วย เทใส่แก้วนู่นนี่นี่นั่นไปถึง ปุ๊บขนของกันไป วางเรียบร้อยลืมกะพื้นที่เก้าอี้วางโต๊ะวางเต็มไปหมด ก็มีมุมนึงขายเค้กที่เป็นแบบเค้กชีสเค้ก มุมนึงซึ่งมันเราพยายาม ยกชั้นแหละนิดนึงให้เขาแบบมองเห็นเค้กเราเป็นไล่ระดับ ตามงบประมาณที่เรามีมองเห็นแล้วก็มุมนึงก็ขายน้ำ แล้วก็ถ่ายรูปเก็บมาดู เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นหลังจากที่เราถ่ายรูปออกมาแล้วเรารู้สึกว่าอะไร ทีนี้ คือพอวางของปุ๊บ มันมีป้ายอย่างเดียวเขียนว่าชีสเค้กชาแล้วก็มีมุมที่ขายเค้กโอเคแล้วและอีกมุมนึงอ่ะขายน้ำแล้วทีนี้เราอ่ะก็คือลืมขนแบบเราตั้งใจว่าแบบด้วยเวลามันรีบมากเราขายอาหารตลอดทั้งวันโดยที่แบบเราแบบวางแผนไปตลาดนัดเนี่ยคือแบบเราคิดว่ามันง่ายไงแต่ความจริงแล้วมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นคือมันต้องคิดแบบ ซับซ้อนมากๆนะคือแบบมันต้องแบบต้องมีอะไรอีกเยอะอะเราก็แบบเราก็แค่เอาขวดชาไปที่ว่าไปขวดชาตั้งนะลูกค้าค่ะไม่ถ่ายรูปออกมาปุ๊บสามีเราบอกว่าเฮ้ยแปม คือฝั่งเค้กอะคือมันเห็นชัดมาก <chuckles> แต่อีฝั่งน้ำที่เธอต้องการจะขายอะมันมองไม่เห็นอะไรเลยอะ <chuckles> คือแบบมองไม่เห็นแม้กระทั่งตัวเธอที่แบบกำลังขายของอยู่เขาก็เลยปรับแผนใหม่ เอาเราให้เราทำ product test ไหมคือแบบว่าให้ลูกค้ามาชิมไหมเราก็แบบอ่ะไปซื้อแก้วมาเล็กๆนะคือแบบด่วนมากวิ่งไปซื้อเค้กซื้อแก้วมาให้ลูกค้าลองชิม ลองชิมแบบเป็นแก้วเล็กๆๆๆมีทั้งชาเขียวชาไทยเราทำไป2อย่างก็คือทำชาเขียวกับชาไทยไปให้ลูกค้าลองชิมคิดว่ามันถ้าเกิดมันมีอยู่ในห้างเนี่ยมันก็ยื่นแบบ product test ชิมไหมคะชิมไหมคะคือทุกคนจะแบบว่ารุมเข้ามาชิมกันหมดอ่ะลูกสาวเราเนี่ยเป็นลูกสาวเราเนี่ยเรียนแต่ตัวเราแบบว่าเห็นพุ่งเข้าใส่ใช่เปล่าสรุปว่าคนตลาดนัดพอถามว่าชิมไหมคะเขาเดินหนีหมดเลย <chuckles> แบบว่าถ้าเขาไม่พุ่งมาที่ร้านเองอะเขาก็จะแบบว่าเราอยู่ข้างหน้าร้านอยู่ข้างในร้านจนกระทั่งเราเดินออกไปหน้าร้านแล้วก็จะบอกว่าเออชิมไหมคะมีชาไทยชาเขียวทุกคนเดินเลี่ยงออกไปหมดเลยไม่มีใครกล้าชิมเราก็แบบเฮ้ย เกิดอะไรขึ้นน่ะคือ อ๋อเดี๋ยวๆๆจะมีอะไรให้เล่าให้ฟังอีกอย่างหนึ่งพูดถึงการแต่งตัวเออยังไม่ได้พูดถึงการแต่งตัวแบบคราวที่แล้วจ้ะคือแบบว่าเขาบอกว่าจะไปขายของใช่เปล่าการแต่งตัวมันต้องเข้ากันกับของที่จะขายอะไปตลาดนัดครั้งแรกมันแบบแต่งตัวแบบว่า ชุดธรรมดาลืมทุกสิ่งทุกอย่างเพราะมันรีบ ผ้ากันเปื้อนก็ไม่มีหมวกก็ไม่มีไปตัวเปล่ายืนเรียกลูกค้าใส่ชุดเหมือนไปออกกำลังกายคือแบบว่า รู้สึกหดหู่วันนั้นน่ะรู้สึกแบบเฮ้ยเราแบบอาจจะแต่งตัวไม่ดีลูกค้าถึงจะไม่เข้าเค้กก็ถูกเค้กเราอร่อยทำไมไม่มีใครซื้อเลยเอาวันนี้เราไปเต็มยศเลยค่ะมีหมวกมีผ้ากันเปื้อนอะไปถึงก็เต็มที่แล้วเราก็แบบดูเป็นแบบ เป็นแม่ค้าเต็มตัวก็ไปยืนให้ชิมลูกค้าก็เดินหนีกันไปหมดเลย ก็นั่งรอแล้วก็ทำแล้วก็แบบอะยังโอเคอยู่ยิ้มคือสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันน่าจะโอเคกว่าเค้กคือ คนที่เข้ามาคือคนที่เขามาเดินถามอะอันแรกเลยที่เขาพุ่งเข้ามาก่อนคือเขาจะพุ่งเข้ามาที่ตรงเคาน์เตอร์ที่เราขายอะไรนะขายเค้กซึ่งมันเห็นชัดไงทุกคนถามว่าเฮ้ยนี่เค้กอะไรคะซึ่งเรามีชีสเค้กอยู่3แบบด้วยกันเราต้องการให้ลูกค้ารู้ว่าเฮ้ยชีสเค้กจริงๆมันมี3แบบนะเราทำมา3แบบมีนิวยอร์กชีสเค้กมี Japanese ชีสเค้กแล้วก็มี ชีสเค้กหน้าไหม้ซึ่งเราแบบภูมิใจนำเสนอมากเพราะเราทำเองไงแล้วเราจะรู้ว่าแต่ละแบบเนี่ยแตกต่างกันยังไงเราอยากให้ลูกค้าเนี่ยได้ชิม ลูกค้า เห็นปุ๊บลูกค้าซื้อในราคาที่ แพงกว่าเค้ก25บาทคือเราขายชิ้นละ45บาทให้ลูกค้ากินชีสเค้กก็แสดงว่าเขาคือ มันไม่ได้อยู่ที่ราคามันอยู่ที่แบบเราวางโอเคไหมแล้วเขา ต้องการจะซื้อไหมอะไรเงี้ยแล้วก็แบบพอลูกค้าซื้อปุ๊บทุกคนถึงจะหันมามองเคาน์เตอร์ที่เราขายชาไทยซึ่งมันเป็นมุมเล็กๆซึ่งเราผิดพลาดมากซึ่งแบบว่า เอาแกะไม่ได้เอาอะไรไปวางไว้เลยลูกค้าชิมแล้วลูกค้าตัดสินใจซื้อเลยอะคือแบบลูกค้าบอกว่าเออเนี่ยเราชิมลองชิมไหมคะลูกค้าที่เข้ามาถึงร้านนะเขาก็จะแบบว่าชิมชาเขียวแต่ละคนมีความชอบไม่เหมือนกันเนาะก็จะแบบว่าชิมชาเขียวชิมชาไทยทุกคนที่ชิมปุ๊บทุกคนสั่งเลยอย่างแบบเขาชอบชาไทยเราบอกให้ชิมชิมปุ๊บเขาบอกว่าเอาชาไทยแก้วหนึ่งเราก็เฮ้ยแต่คือทุกคนสั่งใส่น้ำแข็งเราก็พลาดอีกตรงที่ว่าคือทุกคนไม่มีใครสั่งแบบไม่มีใครสั่งชาชีสเพราะเราไม่ได้เอาชีสออกมาแล้วก็ไม่มีใครสั่งชาวิปปิ้งครีมใดๆคือทุกคนสั่งเป็นชาที่ใส่น้ำแข็ง แล้วก็มีบางคนอยากจะเอากลับบ้าน ซึ่งเราไม่ได้เอาขวดมาเลย เราไม่ได้เตรียมอะไรมาทั้งนั้น คือร้านมันดูเล็กมาก แล้วก็แบบ แต่ว่าลูกค้าซื้อ ลูกค้าเข้าไปถึงลูกค้าสั่ง ลูกค้ากิน ลูกค้าชิมปุ๊บลูกค้าสั่งเลย แล้วคืนนี้ก็ทำให้เราคิดว่าเรามั่นใจใน product เราระดับนึงว่า มันอร่อย แล้วมันก็ขายง่าย เมื่อวานเราเลยรู้สึกว่าแบบที่ไปขายที่ตลาดนัดอะเรารู้สึกว่าน้ำมันน่าจะขายได้ ขายโอเคกว่าขายเค้กในราคาที่ น้ำขายแก้วละ 25-30 เนี่ย ลูกค้าซื้อมันซื้อง่ายกว่าที่จะซื้อเค้กชิ้นละ25 บาทอะไรเงี้ย คือ มันโอเคกว่าแต่เราอาจจะต้องกลับมาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรให้มันดูดีอ่ะเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังถึงสิ่งที่มันเกิดขึ้นที่เรากลับมานั่งทบทวนแล้วว่าเราควรที่จะต้องทำอะไรแล้วข้อผิดพลาดของเราในเมื่อวานเนี้ยมันมีอะไรบ้าง ถามว่าขายได้ไหมขายได้แล้วรู้สึกสบายใจมากกว่าที่เราขายเค้กซึ่งเราไปนั่ง คือเค้ก25 บาทจริงแต่ว่า มันเป็นตลาดนัดมันอาจจะเหมาะกับการขายเครื่องดื่มมากกว่าหรือเปล่าอะไรประมาณนี้แต่ว่าเมื่อวานเนี้ยคือลูกค้าซื้อลูกค้ากินแล้วรู้สึกว่ามัน happy กว่าในถ้าเกิดเทียบกับการขายเค้กที่ผ่านมานะเรารู้สึกว่ามันน่าจะโอเคกว่าแต่อาจจะต้องกลับมาเปลี่ยนแปลงปรับปรุงอะไรในร้านให้มันแบบดูดีขึ้นแล้วเราก็จะลองกลับไปใหม่อีกทีนึงแล้วว่ามันโอเค อ๋อแล้วมันจะมีกลุ่มลูกค้าบางกลุ่มที่แบบเขาอยากเอากลับบ้านอะเราคิดว่าเราจะทำชาแบบเป็นขวดไปลองขายดูด้วยแบบให้เขาเอากลับบ้านไปได้บางคนไม่ได้อยากกินเลยเอากลับไปได้กินตอนเช้าก่อนไปทำงานหรืออะไรเงี้ยเพราะว่าชาเรามันเก็บไปได้อยู่แล้วไงทีเนี้ยก็ชาชีสเนี่ยมันเป็นกระแสเนาะก็คือมันเป็นกระแสเพราะว่าเรารู้สึกว่าลูกเราชอบอะลูกเรากินแล้วให้ลูกเราชิมลูกเราชิมเยอะมากก่อนที่เราจะออกไปขาย <laughs> แล้วก็มีแบบมีกลุ่มมามีคนมาซื้อเราแล้วเขาก็แบบเอากลับให้ลูกเขาเหมือนกันมันก็เลยทำให้เราคิดได้ว่าเราควรที่จะแบบทำแบบชาชีสนี่แหละน่าจะโอเคหน่อยแล้วเราอาจจะต้องทำแบบรูปเรามี iPad นะแล้วเราก็ทำแบบให้ดูวิธีการถ่ายเอาชีสลงแต่เราไม่มีของจริงไงเราก็เลย กลับมาเราก็ดูรูปดูคลิปวิดีโอที่เราทำ ทีเนี้ยเดี๋ยวก่อนที่เราจะกลับไปเนี่ยเราจะวิเคราะห์เรื่องของร้านของเราให้ฟังเมื่อวานคือ product เราเนี่ยมันได้อยู่แล้วอะชาปุ๊บอะหนึ่งคือชาที่เราทำไปทำไมถึงเราถึงรู้สึกว่าเรามันขายได้ก็คือเพราะว่า ลูกค้าชิมปุ๊บลูกค้าซื้อปั๊บอะแสดงว่า product โอเคหนึ่งระดับมันก็ทำให้เราสบายใจขึ้นมาหนึ่งระดับ สองคือเราต้องการชาชีใช่ไหมแต่ว่าเราไม่ได้เอาออกมาขายให้ลูกค้า test แต่มันเป็นป้ายแค่ใบเล็กๆแค่นั้น ต้องเป็นแบบเราอาจจะต้องเอาออกมาให้เห็นว่าชาชีเนี่ยเป็นยังไง product เป็นยังไงถ้าเกิดเราต้องการจะขายจริงๆแล้วที่สำคัญคือตัวร้านเมื่อวานคือมันโล่งมาก เดี๋ยวเราจะต้องมาทบทวนกันใหม่ว่าด้านหลังร้านเนี่ยเราควรจะยังไงแล้วควรจะปรับเปลี่ยนป้ายยังไงให้มันดูแน่นดูเต็ม แล้วก็ทำให้มันแบบ มีพื้นที่น้อยที่สุดให้แบบ ให้มันดูแบบว่ามันดูเราขายอะไรอะให้มันชัดเจนไปเลยเดี๋ยวอาทิตย์นี้เราก็จะกลับมาปรับใหม่แต่ไอ้พวกชาพวกอะไรเงี้ยมันอาจจะไม่ต้องปรับแล้วเพราะว่าสูตรมันได้อยู่แล้วแล้วส่วนเค้กเนี่ยก็คือ อาจจะไม่ต้องแล้วเพราะว่าช่วงนี้กระแสชีสเค้กหน้าไหม้กำลังมาเนาะเราก็จะอบชีสเค้กหน้าไหม้นี่แหละไปลองขายดูเหมือนเดิมเพราะที่เมื่อวานชีสเค้กหน้าไหม้ขายเกือบหมดเลย <laughs> ก็แล้วแต่กลุ่มชนนะมีชีสเค้กให้ดู3แบบลูกค้าถาม Japanese cheesecake ถามชีสเค้กหน้าไหม้แต่นิวยอร์กชีสเค้กนี่คือน้อยคนที่จะชอบแต่เราชอบนะส่วนตัวเราชอบจริงๆนะเพราะข้างล่างมันเป็นบิสกิตเนาะแล้วข้างบนมันเป็นชีสเค้กมันก็จะแบบ กรุบๆมันๆนะแต่ว่าชีสเค้กหน้าไหม้นี่มันแบบมันนัวๆมันๆอร่อยๆอะไรเงี้ยมันเหมาะกับนึกถึงแบบเด็กรุ่นใหม่อะนึกถึงลูกหน้าลูกเราลอยขึ้นมาว่าเฮ้ยมันชอบชีสเค้กหน้าไหม้แต่ถ้าเกิดแบบเป็นพวกที่ชอบกินเค้กนุ่มๆอะไรเงี้ยก็อาจจะเป็น Japanese cheesecake อะไรเงี้ย <laughs> นั่นแหละเดี๋ยวเราพูดเดี๋ยวเขานอกเรื่องละก็จะเนี่ยเดี๋ยวกลับมาปรุงสิ่งที่เราต้องปรับปรุงคือเราจะหา product ไปเพิ่มนิดนึงตรงที่ว่าชีสเค้กหน้าไหม้ตัวเดียวอาจจะน้อยไปนิดนึงอาจจะแบบเป็นเค้ก basic เค้ก basic ก็คือเค้กพวก เค้กส้มเค้กช็อกโกแลตอะไรเงี้ยเดี๋ยวลองดูว่าเราจะทำอะไรต่อไปแล้วก็ เราจะขายน้ำ <laughs> เราจะขายชาเพราะฉะนั้นเราจะขายชาชีสเพราะฉะนั้นชาชีสเราเนี่ยมันจะต้องดูโดดเด่นเราจะต้องแบบว่า ต้องทำร้านให้มันดูเป็นชาชีสอะแล้วก็แบบ ให้มันดูแน่นๆเต็มๆเดี๋ยวเราดูว่าเราจะแต่งร้านกันยังไงแล้วเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังมาดูอีกทีนึงว่าอาทิตย์หน้าที่เราจะกลับไปเนี่ยเราจะต้องอยู่คนเดียวแล้วเราจะลองดูว่าเราขายคนเดียวเนี่ยคือจะเป็นยังไงร้านจะเป็นยังไงจะแน่นมากน้อยแค่ไหนเนาะแต่ต้องไปมันคือต้องใช้ระยะเวลาในการเก็บอะเก็บลูกค้าเก็บข้อมูลอะไรเงี้ยนิดนึงเนาะ จริงๆแล้วเนี่ยจะบอกว่าไปขายของ2วันที่เราผ่านมาเนี่ยค่าเช่าเนาะ วันละ400วันละ400ถามว่าครั้งแรกก็เสมอตัว <laughs> เสมอตัวหมายถึงได้ค่าเช่านะแต่แบบว่าอีกวันนึงเมื่อวานถามว่าขายดีไหม เราแบบก็อาจจะพอดีเหมือนกันพอดีเหมือนกันแต่ความรู้สึกอะ ครั้งนี้สบายใจมากกว่า แล้วก็รู้สึกทั้งสบายใจทั้งรู้สึกไม่หนักรู้สึกว่ามันเก็บได้มันสบายขายสบายๆมากกว่าที่ของที่จะเหลือเยอะอะก็เลยมีความรู้สึกว่า2ครั้งเนี้ยแตกต่างกันแล้วมันก็จะบอกเราได้ว่าเราควรที่จะไปต่อแบบไหนดี จะให้เราไปทอดนู่นทอดนี่มันก็มีนะ product ที่เราทอดก็มีเต้าหู้ทอดอะไรเงี้ยแต่แบบเขาขายกันแล้วอะเดี๋ยวเราจะลองดูนะว่ากระแสชาชีสเนี่ยมันจะเป็นยังไงแล้วเราจะแบบ ขาดทุนอะแต่ว่า ก็ยังจะไป <laughs> ก็ยังจะไปต่อก็คือถ้าเราไม่เริ่มต้นอะมันก็เหมือนกับเราก็ยังอยู่ที่เดิมเนาะถ้าเราไม่ขยับขยายอะ ทุกอย่างมันก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอะแต่ถ้าเกิดเรารู้สึกเราต้องขยับตัวและต้องหาลูกค้าเพิ่มและต้องออกมาทำอะไรบางอย่างและทานเพลินอยู่มานานมากแต่ลูกค้าทุกคนถามเราหมดเลย ช่วงปีเนี้ยคือทานเพลินแบบเดี๋ยว ถามว่าทำไมปีนี้ทานเพลินต้องแบบขยับตัวใช่เพราะว่าเศรษฐกิจมันไม่ดีเลย เราเคยคิดมาตลอดว่าเราออกจากบ้านไม่ได้ แต่ความจริงแล้วมันพอที่จะมีเวลาที่จะออกจากบ้าน แล้วสิ่งที่เราคิดปีนี้ก็คือมีแต่คนถามเรากันหมดเลยว่าเฮ้ยแป๋มแกขายอะไร <laughs> คือแบบเราทำร้านอะมาแบบกี่ปีแล้วอะ 6-7 ปีแล้วอะมันเริ่มจากกะหรี่ปั๊บอะเธอมันเริ่มจากเราขายกะหรี่ปั๊บทุกคนรู้จักว่าแป๋มปั้นกะหรี่ปั๊บขายแต่ตอนหลังๆมือแป๋มไม่ไหวแล้วมือแป๋มแย่มากแล้วแป๋มปั้นกะหรี่ปั๊บวันละ200ตัวทอดจนแบบไม่ไหวแล้วแล้วแป๋มก็มาทำจัดเลี้ยงจัดเบรกแล้วแป๋มก็มาทำเปิดร้านแป๋มทำทุกอย่างเลยจนลูกบอกว่าเธอเปิด food court แม่คะแม่เปิด food court ได้เลยนะคะแม่ทำได้ทุกอย่างแล้วอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบลูกค้าส่วนใหญ่เขาเจอหน้าเรากับสามีเราเขาก็จะถามว่า พวกแกขายอะไรอ่ะคือเราไม่มีจุดเด่นในร้านเลยอ่ะจนปีที่ผ่านมาเนี่ยเราลดลงเยอะเราไม่อยากเจ็บตัวแล้วคือเราไม่อยากเจ็บตัวเราไม่อยากเพิ่มทุนเราไม่อยากทำอะไรแล้วเราก็ต้องมาพัฒนาสิ่งที่เราทำอยู่ให้มันดีขึ้นถามว่าอะไรคือคำตอบของเราว่าเราควรที่จะต้องพัฒนาตัวไหนเราตอบไม่ได้เลยมันเป็นที่ลูกค้าลูกค้าจะบอกเราเองว่าตัวไหนที่เขาชอบ อาหารแบบไหนที่เขาจะกินเราควรจะต้องทำอะไรดี ก็เราพยายามจะไม่ฟุ้งไม่ทำอะไรเยอะอะไรที่เราทำแล้วมันดีอ่ะ ก็ทำต่อไปเรื่อยหมูอบกะเพราอะไรเงี้ยอาหาร basic อ่ะคือทุกคนคิดอะไรไม่ออกไปร้านอาหารตามสั่งก็คือสั่ง basic แต่มันก็ควรที่จะต้องมีจุดเด่นสักตัวนึงไข่พะโล้กะเพราแกงปลาแกงเลียงอะไรเงี้ยคือมันที่มันทำแล้วมันเป็นตัวเองอ่ะก็ทำตัวนั้นเค้กเราก็จะไม่ฟุ้งซ่านแล้วจะไม่มีแต่ก่อนเห็นว่า product เราเยอะมากเค้กมีทุกแบบอะไรที่มันเป็นกระแสแบบทำหมดเลยขนมปังหมดตอนนี้เราก็จะเหลือแบบ ขนมปังไส้ไก่ขนมปัง ขนมปังแกงกะหรี่อะไรเงี้ยที่เราแบบถนัดเพราะเราทำกะหรี่ปั๊บไงเราก็เลยจะค่อนข้างมั่นใจว่าโอเคขนมปังไส้ไก่มันน่าจะโอเคแล้วขนมปังเราก็ค่อนข้างดีเพราะเราเคยทำปังกระเป๋าอยู่พักนึงและอีปังกระเป๋าเนี่ยคือ มันเป็นขนมปังเปล่าเป็นขนมปังแพรมันเก็บได้ไม่นานหรอกมันเก็บได้แป๊บเดียวเองเราก็เลยเปลี่ยนใหม่อะไรก็ได้ที่ทำแล้วมันหมดเร็วอะไรก็ได้ที่ทำแล้วก็ ขายลูกค้าได้พักนึงสัก 3-4 วันอะไรเงี้ยพวกเค้กมันเก็บในตู้เย็นมันก็ได้ไงบานอฟฟี่มันเขาขายได้แล้วก็พยายามทำอะไรที่มันแบบขายได้เก็บได้เราก็ไม่ได้เจ็บตัวเยอะน้ำเนี่ยก็มีมานานแล้วก็คงจะคิดไว้ว่าแบบชาเนี่ยเรา test กัน จนแบบเรามั่นใจแล้วมันโอเคเนาะนั่นแหละเราก็เลยคิดว่าแบบเราอาจจะต้องแบบ เปิดมากขึ้นว่าแบบว่าให้คนรู้จักว่าแบบนี้ทำอะไรแปมขายอะไรอยู่ แปมเปิดร้านอาหารแปมเปิดร้านที่ชื่อว่าทานเพลินแล้วแปมเป็นใครแปมทำอะไรบ้างแปมดูแลแม่แปมวิ่งเพื่อการออกกำลังกายแปมดูแลลูกแปมขายอาหารทีนี้เราอยากให้คนรู้จักเราให้รู้จักคนรู้จักทานเพลินว่าทานเพลินเนี่ยมีอาหารอะไรบ้างที่เขาควรที่จะต้องสั่งและทานเพลินอยู่ที่ไหนอันนี้คือประเด็นหลักสำหรับปีนี้เลยจริงๆคือให้คนรู้จักร้านทานเพลินให้คนรู้จักทานเพลินว่าทานเพลินทำอะไรแล้วให้ทานเพลินแล้วรู้จักว่าสั่งทานเพลินได้ยังไงทานเพลินมีอะไรดีมีอะไรเด่น แล้วก็ส่วนแบบนี้คือแค่ตัวประกอบในร้านคือเป็นแค่แม่ครัวตัวเล็กๆที่แบบ ทำอะไรหลายอย่างแบบเยอะแยะอะไรเงี้ยก็อยากให้คนรู้จักอยากให้คน มารู้ว่าทานเพลินทำอะไรดีกว่าถามว่าแกทำอะไรวันๆนึงอะแกทำหลายอย่างเลยแต่แกไม่มีของดีสักอย่างนึงอะไรเงี้ย คือถามว่ามันจะดีไหมเราก็ยังไม่รู้ว่ามันจะดีหรือไม่ดีเพียงแต่ว่าก็ลอง test ดูว่าแบบ ชีวิตอะเนาะมันก็ต้อง ขยับไปอีกก้าวหนึ่งมันถึงจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นถ้าเรายังอยู่ที่เดิมมันก็จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแต่ทีเนี้ยมันจะมองไม่เห็นหรอกเหมือนภายในปีนี้หรือปีต่อๆไปก็เหมือนกับเราเลี้ยงลูกอะก็คือแบบเรามองไม่เห็นหรอกว่าตอนเด็กๆลูกเราจะเป็นยังไงพอโตขึ้นมาเป็น step เรายังไม่รู้เลยว่าลูกเราจะประสบความสำเร็จแบบที่เขาคิดไหมหรือว่าอะไรยังไงก็เหมือนกันร้านของเราก็เหมือนกันเราไม่มีทางรู้เลยแบบ ว่าวันนี้มันดีไหมแต่เรารู้ว่าเราจะพัฒนาตัวเองอะ ไปทุกวันทุกวันทุกวันแล้วก็เดี๋ยวมันก็ อ่ะมันแบบนี้ไม่ได้มันก็ต้องมีทางไปอีกแบบนึงแล้วมันก็จะเจออะไรที่มันใช่ถ้าเราอยู่เฉยๆมันก็เหมือนกับ เราอยู่นิ่งๆไม่ได้ทำอะไรมันก็คือไม่เกิดอะไรขึ้นมาเกิดขึ้นเลย ถ้าเกิดเราไม่ใช่ก็ไม่เห็นเป็นไรเลย <laughs> ก็ไม่ใช่ก็เปลี่ยนใหม่เราทำอะไรได้เยอะแยะมากมายอยู่แล้วอะของเรามีอยู่ในมือตั้งเยอะตั้งแยะไม่ใช่ก็หยุดแล้วก็เริ่มใหม่ก็ไปต่อเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ต้องมีสักวันอะที่มันโอเค เราอาจจะยังไม่ได้เก่งแบบช่วงเนี้ยแต่เราคิดว่าถ้าเรามันถ้ามันใช่อะมันจะการเก่งหรือการอะไรมันเกิดความจากความขยันแล้วเราก็แบบ ฝึกฝนทำมันสม่ำเสมอทุกๆครั้งจนมันชำนาญแล้วก็ มันทำได้อะ แต่ก็อย่าอะไรที่มันแต่มันต้องใช่ด้วยนะถ้าเกิดเป็นอะไรที่ไม่ใช่เป็นอะไรที่ไม่ชอบเป็นอะไรที่แบบไม่ได้เป็นกระแสหรือคนไม่สนใจอะมันก็ควรจะหยุดแล้วควรจะหาอะไรที่มันทำต่อไปได้ มันถึงจะไปได้อย่าไปดันทุรังทำในสิ่งที่เราไม่ถนัดอย่าไปดันทุรังทำในสิ่งที่เราแบบ ไม่ชอบ แต่ให้ทำในสิ่งที่เราทำได้แล้วเราสามารถพัฒนาให้มันดีขึ้นไปได้ มันก็จะไปต่อได้อะไรเงี้ย เหมือนเราวิ่งอะ เราอาจจะแบบเรามีพื้นฐานในด้านการวิ่งมาเราฝึกซ้อมเราทำมันทุกวันเก็บระยะทุกวันเพื่อที่จะทำให้มันแบบไปต่อได้เพราะอะไรเพราะเราชอบแค่นั้นเองไม่มีอะไรเลยเพราะเราชอบแล้วเราสามารถที่จะทำได้เรื่อยๆก็เหมือนร้านทานเพลินอะมันเป็นอะไรที่มันเป็นหัวใจหลักของเรา เราก็อาจจะต้องแบบทำมันต่อไปเรื่อยๆ อาทิตย์นี้ก็คือเราจะพยายามปรับปรุงร้าน แล้วก็ลองดูว่ามันขาดตกบกพร่องอะไรอีกแล้วก็เราก็จะพยายาม ดูว่าเดี๋ยวอาทิตย์นี้เราอาจจะกลับมาดูว่าร้านเราตอนนี้มันขาดอะไรไปอาจจะต้องทำอย่างที่บอกก็คืออาจจะต้องมีให้ชิมให้เอากลับบ้านแล้วก็อาจจะทำร้านให้มันดีขึ้นถามว่าเข็ดไหมเรายังไม่เข็ดหรอกเราจะ ไปต่อจนกว่าที่มันจะไปไม่ได้ก็ลองดูแล้วกันว่าอาทิตย์นี้จะเป็นยังไงฝากติดตามคลิปสู้ชีวิตของแปมต่อไปด้วยนะคะแล้วก็วันนี้วันเกิดของน้องคนนี้ น้องคนนี้ครบกี่ขวบแล้วคะน้องคนนี้ดินดินน้องคนนี้ครบกี่ขวบแล้วคะดิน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 น้องคนนี้วันเกิดของน้องคนนี้น้องคนนี้เขา4 ขวบแล้วค่ะ น้องคนที่4 ขวบแล้วนะคะ ฝากติดตามเราด้วยนะ